พากันยางหา เอ็ม เค Suki นะคะ พากันยางหา เอ็ม เค Suki เอ็ม เค Suki
Der står ikke noget med M K nogen steder.
เดี๋ยวเวลิตเวลิต เค เอฟ ซี เฮียเฮียอ๋อคลาว
Kan du se det nogen steder?
Så, så nu, så nu det hedder send. Send.
Er du sikker på det?
Ja, send eller her, her U D I เนี่ย Fordi, fordi det laver om, så jeg prøver at se det net det samme.
Nej, M K her. Står der her. B,
Hvorhen?
B, øh, B syv hundrede og seksten. You are here.
Ej.
Kan du se syv hundrede og seksten nogle steder?
Ej, for fanden.
Der!
Ej, Claus.
เวลาคุณจะกินปลาแล้ว
บาดค่ะ เมืองป่าย เอ็ม เค เบอร์เกอร์ ว่าเก้าอี้นี่เป็นตะนางแต่เบิ่ง นี่ ย่างกลับมา เอ็ม เค Suki พี่น้อง โอ้ โอ้ยอยากกินแห้ง เอ็ม เค นี่
ตก
อ่า อันนี้เป็นเป็นเอ่อ
เริ่มสั่งอาหาร
เป็นกุ้งยะ
ที่แดง
ดูมอทกพอก้นยะ
ๆสไลด์ได้เลย
สไลด์
รายการอาหารจะมีบนหมู่ด้านบนนะคะ
Nå, ja, ja. Vi lavede sådan noget, jeg kan.
เอากดกดได้เลยหรือไงคะ
ค่ะกดได้เลย
เอากดกดเดี๋ยวฟัง
ถ้าพี่จะเอาไหนพี่ติ๊ก ตรงรูปภาพได้เลย
Hvad er det, vi skal have?
เออ
ตัวนี้จะเป็นสุกี้ผัดนะคะพี่
ไหนอันไหนอันนี้อ๋ออันนี้สุกี้ผัด
ใช่ค่ะไม่ได้เป็นซุปซุป
เอาเอาแบบซุปๆนะคะ
ซุปซุปขออนุญาตนะคะ
อ๋อโอเคอ่าอ่าโอเค
พี่จะรับอันไหนพี่กดตรงรูปภาพได้เลย
อ่าหนูกดเลยหนูกดตรงปิ้นลันนะลูก ว่าจะได้ฮะ
Hvad for en af dem?
มัวไม่กินเออสวีทคืนอ่ะหนูก็ เอา
Far, hvad for en?
อ่ะเอานั่นก็ได้เออ Vi har den her kød der. Min far kød der.
Ej, det er alt for meget.
Sådan en der.
Ja, skal vi ikke det? Er det for stort, den her?
Ja, det er lidt
Den der så.
Øh, okay.
Ja, tag den der.
Ja, okay.
Har vi ikke forstået den her ikke lide.
Øh, hvad skal jeg have? Med kylling?
Den der.
Nej, ikke den der, fordi er det, det er også kød jo.
Er det kylling, står der? Jeg ved ikke, hvad det der brune er for noget.
Hvor man... Ja, det ved jeg ikke.
Kuku. Æg, er der æg?
Hvad skal du have?
Er der æg? Er der æg? Er der æg? Er der æg?
Nej, det er jo det der, mor gerne ville. Var det ikke det, du gerne ville have?
Ja, I bestemmer. Vil I have det?
Er der æg? Hvad er det der?
Det er meatballs, står der.
เดี๋ยวเรามาสั่งกันค่ะเนาะนี่ร้านอาหาร
Mor, skal jeg tage nogle meatballs? Jeg kan godt lide dem.
นี่ค่ะหม้อสุกี้นะคะไอคนอยากกินอยู่นี่นะคะ อันนี้คือผู้ติดตามค่ะคือผู้ติดตามอยากกินสุกี้นะคะ แสบบ่แสบกับเบิ่งหน้าเด้อ แอฟฟ้ากินเส้นค่ะ คุณหม้อกินน้ำต้มยำนะคะ หม้อซุปเราจะเป็นแบบนี้นะคะ โอเคค่ะพี่น้อง วันนี้เราจะพามากิน เอ็ม เค Suki นะคะเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยว่าเขาสิสั่งเขาจะกินกันแบบไหนเนาะค่ะเนาะ เรามีของหวานด้วยนะเอามันเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เอ็ม เค อ่ะ อันนี้ของเรานะคะ บาสมอเราอีกโซซัว อีกโซซัวดูแล้วซัว Jeg vil købe den der hjem, altså. Så vil han godt lege den, skat. เออ เราไปหาซื้อของเล่นเราเนาะนี่เนาะ ไอ้ฟันเปิดให้แม่ดูหน่อยมีอะไรบ้างเร็ว มีหมี่หยกนะคะอ่ะเปิด ยะ เออ วางวางตรงนี้ เออ ผัก
Skal jeg ikke i?
ยะ ยะจะบริการ ก็คือบัวแล้ว ไก่ เอาผักอยู่นู้นนะเจ๊
Hvor skal man putte dem her nu her?
ไข่ต้มเราจะกินไข่ต้มนะคะ
Skal jeg bare?
เอ๊ะนี่หมดกัน ใส่ลงโหลดอะฟ่า แล้วหม้อนี้ไม่มีใครใส่อ่ะ แล้วมีแต่พุดเดียวถูกไหม
Fordi vi ikke kunne.
Hvorfor noget?
Det her put in
Det skal vi.
อีนี่ต้มยำยะเอ็นหมดกัน Så jeg harต้มยำยะsådan der Ja. Så jeg har ligeต้มยำเนี่ย
Det er ikke dum, Jan. Nå, ja.
Ja, ต้มยำเพียอยู่
Mor, må du, vil du gerne putte på nu? Ja.
Jeg laver til dig så.
Her er der også øh, blæksprutter.
Vil, vil du have?
Vil du? Det er til dig.
Ja, så er det må godt ใส่ต้มยำหนูกินไหมลูก
Jamen, jeg skal have den.
นายหนูจะเอาอันนี้ไหม
Nej. Det jeg gør bare så du.
แต่แม่จะได้รู้ว่าหนูทำเป็นไหมไง เออ เออ นั่นแหละ อ่า จุ่มเลย
Ej, jeg føler det for meget.
ไม่เป็นไรลูก ไม่เป็นไร
Skal du dem med i også, Christian? Vi hæver i.
<laughs> กินให้หมดนะแอลฟ่าโอ้โห
Oh my god.
อย่าโอ้ my god ดูฮะ แสดง เก่งเว้ยเฮ็ดเป็นเว้ย ในเบิ่งคนกินเพิ่นสิแซ่บบ่มักหลาย เฮ้ยเอฟชอบเอฟฟ้าชอบกินหมี่หยกว่ะ เดี๋ยวมอหาสั่งซื้อไปเนาะ ถ้าเกิดมันมีนะ เอายางรัดผมหน่อยลูก <laughs> กินแทบไม่ทันเลย ร้อนปุบๆโอ้ยมักหลายมีสูงเบิ่ง ต้องซื้อกลับไทยได้เนี่ย ไอ้ฟ้าได้ชามะนาวนะคะ ว่าฮาดูคลาว
Det med te i.
Hvad prøv at smage?
Lidt sødere i det.
เดี๋ยวซะ ว่าบันไดมอสแมดิน
Mm.
Den er lidt mere sur i. Sofia vil elske den, tror jeg.
Hvad for en?
Den der morgen.
Hvad putte også min uh, uh, suki, min sup.
อ๋อมีซอสอันนี้ด้วย เราต้องซื้อนะคะ เราต้องจัด
Altså, vi er bare, vi ikke ligger og turer til klokken tolv eller sådan noget.
หมดแล้ว ค่ะ อืม หมดแล้วกินไม่หมดห่อกลับนะ คะ
Jeg husker, jeg er i Thailand, når en du trækker dem fra.
โอเคค่ะ คลิปกินสุกี้กับจบสำนีแล้วนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ไม่ลาบ๊ายบาย อิ่มแล้วหนังทาหนังท้องตึงหนังตาหย่อนค่ะ ก็แนทแอลสามให้ไฮ อันนี้ตอนกลางคืนนะคะ เนี่ย ตอนกลางคืนบนยอดตึกเรานะคะ